สวัสดีครับ ในโอกาสวันนี้มา check sound หน่อยครับ check sound หรือว่า audition ก่อนที่จะได้ออกอากาศจริงนะครับอ่ะบทเพลงของสาธิต ทองจันทร์ ได้ดีพี่ดีใจด้วย ถ่ายทอดอารมณ์เพลงโดยบ่าวเติงนะครับบ่าวเติง channel ครับ ไปฟังท่านผู้ชมครับ ขอบคุณครับอ้าวอย่าลืมครับเตรียมกันส่งกำลังใจมาให้นะครับ
ดึกดื่นคืนนี้เป็นคืนอ้ายสั่งสองเฮาต้องไกลวังวังโลกนี้ดังอ้ายอยู่คนเดียว ใกล้วันวิวา เลยมาสั่งน้องอีกเที่ยวเคยรักเป็นกลมเป็นเกลียว และเลี้ยวดูใครต่างนาง จากดวงใจของชายจนจน น้องไกลอย่าได้มองมน ลืมคนจนชีวิตอับปาง ถึงอ้ายรักแท้ต้องยอมแพ้รักแค่ครึ่งทาง อ้ายไม่เป็นสิ่งกีดขวางได้ดีอ้ายแสนดีใจ ไป ได้ดีพบคุ้มเงินทองเป็นแม่สีเรือนผุดพองอย่าได้น้องน้ำตาปลาชัย รักเข้าสู่แสนเมื่อแฟนน้องนอนเคียงใกล้ หากคิดถึงพี่วันใดจงคิดในใจว่าไอ้นอนร่วมเรือน อดีตผ่านมาคิดว่าฝันไป ความช้ำระกำมองไม่ อย่าตามไปสะกิดคอยเตือน อย่าได้เข้ามาว่าสาวนาน้ำตานองเปื้อน ถึงแม้กี่ปีกี่เดือนใจไม่เคลื่อนฟังข่าวเสมอ ไป ได้ดีพบคุ้มเงินทอง เป็นแม่สีเรือนผุดพอง อย่าได้นองน้ำตาปราชัย รักเขาสุดแสน เมื่อแฟนน้องนอนเคียงใกล้ หากคิดถึงพี่วันใด จงคิดในใจว่าไอ้นอนร่วมเรือน อดีตผ่านมาคิดว่าฝันไป ความช้ำระกำมองไม่ อย่าตามไปสะกิดคอยเตือน อย่าได้เข้ามา ว่าสาวนาน้ำตานองเปื้อน ถึงแม้กี่ปีกี่เดือน ใจไม่เคลื่อนฟังข่าว เสมอ
ครับนี่ก็คือรอบ check sound นะ เอาไปตามติดตามการ ร้องจริงออกอากาศจริง ในวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ นะครับ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาหรือว่า สามทุ่มถึงสี่ทุ่มในรายการแดนดินถิ่นอีสาน ในกลุ่ม แก่นกลสารสินนะครับซึ่งเชื่อมโยงสัญญาณ สามสี่ สถานีเนี่ยในภาคอีสานตอนบนนะพี่น้องฟังนะ ติดตามมานั้นครับเราจะได้ออกประกวดร้องเพลงจริงๆผ่านทางรายการแดนดินถิ่นอีสานขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ท่านได้ ส่งมาให้สำหรับบ่าวเติง channel นะครับคุณผู้ฟังครับมีอีกหลายๆเพลงที่จะมา check sound หรือว่า audition ให้ท่านได้ชมได้รับฟังกันเพลินๆกันไปนะครับวันหยุดนี้ไม่มีอะไร เลยลองเอาเพลงมาเล่นๆดูนะเผื่อจะถูกใจนะนะครับขอบคุณครับสำหรับกำลังใจนะครับ แดนดินอีสานครับ สิบสี่ วันพฤหัสที่สิบสี่ ธันวาคมนี้นะครับสามทุ่มถึงสี่ทุ่มเด้อติดตามรับชมรับฟังได้ในช่วงกลางๆรายการครับ